สวัสดีครับ เอฟ ซี ที่น่ารักที่อยู่ทางบ้านนะครับ ตอนนี้ก็ โอ้ถ้าขี่มอไซค์ขึ้นมานี่ครับ เอฟ ซี ดู ขึ้นมาไล่นะครับ เอฟ ซี ขึ้นไปพ่นยาเนาะ พ่นยาหญ้าเนาะ ใส่เพราะว่าใส่ปุ๋ยหญ้าคอมมิวนิสต์ นะครับ เอฟ ซี นี่ ถนนหนทางเนาะ ถ้าขี่มอไซค์ขึ้นนี่ ขึ้นได้ครับ เอฟ ซี แต่ ขากลับเนาะ ถ้าฝนตกมานี่โอ้ งานเข้าเลยครับ เอฟ ซี มอไซค์ลงไม่ได้เลยนะครับ ถ้าลงได้ก็ลำบากจริงๆนะครับ เอฟ ซี ครับ นี่ ผมก็ถือ หลายอย่างเนาะอยู่ในกระเป๋านะครับ เอฟ ซี โอ้หนักจริงๆ วันนี้ก็ขึ้นไป ขึ้นคนเดียวเนาะส่วนช่างพงก็ ขึ้นไปอีกหนึ่งพื้น ขึ้นไปพ่นหญ้าเนาะ ก็ มา เดินทางด้วยกันนะครับ เอฟ ซี ขึ้นเขานี่ โอ้ย ยิ่งกว่าขึ้น ขึ้นนี่ขึ้นเขาเนี่ยภูหลวงนะครับ เอฟ ซี เดินทางนี่ทางนี้ครับ เอฟ ซี ขึ้นภูหลวง ขึ้นไปไล่เนาะ ไม่ได้ปลูกอะไรนะครับ เอฟ ซี มันก็ไม่ได้ปลูก ยางพาราก็ไม่ได้ปลูกเนาะ เราขึ้นไปพ่นยาไว้ก่อนนะครับ เอฟ ซี พ่นยาหญ้า ส่วนแม่น้องก้อยก็ ไปบ้านกุดบุญเนาะไป กลับไปใส่ปุ๋ยมันสำปะหลัง พ่นตรงนี้ ยาหญ้าเสร็จ อยู่ที่ภูหลวงอยู่ที่บ้านเนาะ เสร็จก็ จะไป ต่อที่พ่นยาต่อที่บ้านกุดบุญนะครับ อีกหนึ่งพื้น โอ้ นี่ครับ ตรงนี้จะเป็นแท่งน้ำเนาะ โอ้ยุง แท่งน้ำหมู่บ้านเนาะ น้ำประปาหมู่เขาภูเขานะครับ เอฟ ซี นี่นะครับทั้งกิน ใช้ดื่ม ใช้อาบก็ได้นะครับ น้ำตรงนี้ เอาลงมาจากบนเขานู่นนะครับ เขาภูหลวงนี่แหละ น้ำแร่ โอ้ เป็นน้ำแร่ธรรมชาติเนาะ ไม่รู้เป็นใครวะ สงสัยสงสัยคนขึ้นมา สงสัยมีคนขึ้นมาบนเขาบนมาไร่มาสวนเนาะ อ่ะผม ทางขึ้น นี่คือภูหลวงนะครับ เอฟ ซี เป็นทางไปไล่ผม ขึ้นมา นู่น มีคนขึ้นมาด้วยเนาะวันนี้ โอ้ แถวนี้ ถนนเส้นนี้เขา ขี่มอไซค์ขึ้นมาถึงเลยเนาะ อย่างว่าล่ะครับ เอฟ ซี ผมไม่ได้มาตั้งนานเนาะ โอ้ สงสัยเขาก็มาพ่นยา มาพ่นยา ยามันสำปะหลัง ยาหญ้า ก็ นี่ครับ ภูหลวงเนาะ มากี่คนก็ไม่รู้นะครับ เห็นหมดแล้ว ครับ นี่ครับเมื่อมาถึง สวนยางพาราของช่างพงแล้วเนาะ นี่ครับ โอ้ อย่าลกจริงๆนะครับ เอฟ ซี นี่ครับ มาถึงแล้ว ใกล้จะถึงโอ้ ยาของผม พิลึกพิลึกพิลือเอฟ ซี นู่นจะเข้าไปได้ไหม ต้องได้เนาะ ต้อง พ้นให้ได้นะครับ เอฟ ซี เพราะว่า ไม่งั้นก็ เจ้าหน้าที่เขาจะมาเอาหมดนะ ต้องพ่นไว้นะครับ เอฟ ซี กันไว้ ถือว่า เขาแบ่ง เขาแบ่งให้แล้วครับ เอฟ ซี ไม่งั้นมันลกอีกแล้วก็เขาก็จะ เอาหมดคืนหมดนะ เวียนคืนหมดเนาะ โอ้ ยาของสังพง เหลืองแล้ว โอ้ย เจ๋วเลยครับ เอฟ ซี โอ้ดี พอพ้นได้เนาะ แค่นี้ไม่มีปัญหาครับ เอฟ ซี นะครับ ถึงแล้วนะครับนี่ ไม่ยากเลยครับแค่นี้ สู้ได้นะครับ เอฟ ซี อู้ จะท่วมหัว นะครับ นี่ครับ ขึ้นมาถึงแล้วเนาะ โอ้ยเดิน เหนื่อยนะครับ เอฟ ซี เหงื่อแตกเลยครับ โอ้ไม่รู้กี่วันเนาะ ประมาณสัก สามสี่วันนู่นแหละครับ เอฟ ซี ถึงจะเสร็จเนาะ แค่นี้ไม่มีปัญหานะครับ เอฟ ซี สู้ พ่นยา ฆ่าหญ้า ภูหลวงเนาะโอ้ จะพึ่งตกเด้อฝนเด้อ นี่ครับ เหงื่อออกเลยนะครับ เอฟ ซี ร้อนมากเลย ดีครับที่มียังมีเนาะ ยังเป็นไม่มีต้นไม้นะครับ เอฟ ซี มันเป็นหญ้า คอมมิวนิสต์เนาะ ถ้าเป็นต้นไม้เนี่ย โอ้ มันจะพ่นยากเนาะ เอฟ ซี เนาะ ครับ นี่นะครับ ไม่ได้ปลูกอะไรนะครับ เอฟ ซี อู้เอาวัวมาเลี้ยงเนาะ เอฟ ซี เนาะ โอ้ สงวัวนี่สงสัยจะอ้วนนะครับ เอฟ ซี กินหญ้าตรงนี้นี่หมดนี่ สุดยอดจริงๆเลยนะครับหญ้า หญ้าคอมมิวนิสต์นะครับ เอฟ ซี นี่ครับ อ่ะครับ ดูวิวไปด้วยนะครับ เอฟ ซี ดูหญ้าผมไปด้วยนะมันรกจริงๆนะครับ นี่ครับ เอาผมก็ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ